ครับไปเอ่อกำลังจะไปศาลครับผม วันนี้ มีสืบเอ่อพยานโจทก์นะ
You can speak English with
Okay, um, today we heading to um to to the courtroom today, and um today we we got um hearing of um um a plaintiff, um a witness of the plaintiff today. So we heading there. So let's go for it.
Okay, thank you. Hello.
Thank you.
Thank you very much. ให้คอยประมาณสองนาทีแล้วผมจบเลย
มาแล้วค่ะทนายใหญ่ของเรา
ทนายใหญ่
เฮ้ย
แต่งตัวหล่อจะไป
หัวใจ
ขอขออนุญาตยังถ่ายรูปเนี่ย
ไหนเนาะ
หัว <laughs> หัวใจใหญ่กว่าตับ
ไม่ขออนุญาตก็เซ็นสัญญาผูกขาดแล้วค่ะ
ท่านมา
เดี๋ยวรอเจนอนก่อน
อะไรนะครับ
รอเจนอนก่อน
รอทนายสุดหล่อเหรอคะ
โอ้ทนายสุดหล่ออีกด้วยเหรอ
มันจะต้องเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ไปด้วย
เอางานเข้าผมแล้ว
มันจะจะ
แล้วทนายสุดหล่อจะขึ้นนั่งรถผมอ่ะ
จะต้องเอาคอมพิวเตอร์ไปเปิดด้วย
โอ้ทำไมถึงได้เปิดคอมพิวเตอร์แล้วครับ
เอาละเอาละ
จะดู
อย่าถ่ายเหิงหลายมันเขียวมันที่แข็ง
อ่ะไม่นาทีเดียวท่าน วันนี้มีมีภารกิจอะไรบ้างในศาลนิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องรายละเอียดลึกหรอก
ก็สืบพยานโจทก์นั่นแหละ
สืบพยานโจทย์
ซักค้านพยานโจทก์ยังไม่เสร็จเมื่อวาน
ครับ
วันนี้อาจจะสองทุ่มอีกก็ได้
สองทุ่มได้บ่
นมขนมหมดหรือยังตั้งในหลัง
อืม
หิวข้าวนะข้าวยังไม่กินเลยไม่รู้อะไร
โอ้รูปรูปท้องแล้วครับรูปท้องแล้ว แต่ดูหน้าผ่องใสนะ ใส
อย่าลืมว่าตอนเช้าก็มากินข้าวนะ
ใส ฮะ
ผมมากินข้าวเช้าตอนเช้า
ไม่กินข้าวเช้า
นี่จะได้หล่อๆสวยๆเหมือนคนนี้ไง
อืมโอเคครับ ขอบคุณครับ ถ้าไม่หล่อไม่ถ่ายเลย
ทนายในตำนานนะคะหายากนะคะ
เออ หายากนะ ใครที่
หายาก
ใครที่อยากติดต่อไปว่าความนะ ติดต่อมาได้เลยที่สำนักงานทนายธรรม
กฎหมาย กฎหมายธรรมรังสี
โอ้ยาวๆชื่อเต็มๆแบบ ชื่อชื่ออะไรครับ
ธรรมรังสี
โอ
สีแห่งธรรมะ
้ อืม
รู้จักไหมสีแห่งธรรมะ
อ๋อครับผม
มันเป็นจังไดคะ
สีมันเรื่องเรื่องสีมามาก็มามาเยอะๆแล้วสีเอากระจายออกไปเขาเรียกสีแห่งธรรมะ
เป็นยังไง อ๋อแพร่กระจาย อืมโอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับของ
อะไรครับ
ผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแตนนะครับ
แล้วของหลังบ้านมีอะไรบ้าง
สบู่ ผลิตภัณฑ์น้องใหม่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของหลังบ้านทนายนะครับ มี
ชาเขียวชาไทยนมชมพู
อืม
รู้ไหมเนี่ยที่รูปหล่อๆคนหล่อๆเนี่ยกินอะไรรู้ไหม
กินอะไรครับ
มีอะไรเขาให้ผมกินมาผม
กินหมดเลย
ติดหนี้เขาอยู่นะยังไม่ยังไม่จ่ายเงินเขาอยู่
เอ
อะไรอะไรนะอะไรนะ
อ ชาเขียวชานมชาไทยชาชมพู
อืมอะไรวะ คอลลาเจนคอลลาเจนนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ
โอ้
อ๋อ
อันนั้นขาวเลยนะ
น้องใหม่ในอนาคตใช่ไหมคะ
อ่า
อืมโอเค
อุ้ย
โอเคครับ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
นี่ลองถ้าอันนี้ก็
ทีมทนายเตรียมตัวเดินทางไปศาลนะคะ รถลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมทนายกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่ศาลนะคะ
เอ็กขึ้นไปหมดแล้วเหรอ แล้ว
โอ้ยเสียดาย เรามากินทุเรียนกันนะคะ โอ้ ปอกแบบมืออาชีพ โอ้ยแกะไม่เป็น ปอกแบบมืออาชีพนะคะ โอ้ยลุ้น ไม่ได้อะ คนอื่นเขาขายได้วันละหลายๆร้อยโลนะคะ ถ้าเราไปปอกขายเอง <laughs> วันละลูกจะได้ไหมเนี่ย โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น เราล้างแล้วนะคะมือ ได้เยอะ สวยงามค่ะ รสชาตินะคะ หอม เนื้อแบบนุ่มมาก ไม่กล้ากินเยอะนะคะ แต่น้ำหนักขึ้น โอ้ย ได้แผลแล้ว อยากกินจัดนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟนะคะ เอฟ ซี ใครที่สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาจองได้นะคะ ทักเข้ามาจองได้ตอนนี้ pre-order pre-order ไว้นะคะ ทักมาจองได้ ที่ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง สองสองห้า สามเก้าเจ็ดเก้า หรือ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปด เจ เลขสองตัวนะคะ เดี๋ยวเสร็จภารกิจตรงนี้เราจะไปที่สวนกันต่อนะคะ เท่าฝ่ามือเลยทุกคนดูสวยมากเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ
ใครสนใจ
ใครที่สนใจ พรีออเดอร์นะคะ สั่งจองได้นะคะ จะตัดประมาณต้นเดือนหน้านะคะ
ส่วนของเรารับประกันเกรดพรีเมียม
เราคัดเราคัดเกรดนะคะทุเรียนของเราคัดเกรดนะคะ
คัดเกรด
สนใจ พรีออเดอร์มาได้นะคะ เอฟ ซี ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า นะคะ
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติกรอบ ไม่กล้ากินเยอะเลยอ่ะ โอ้ยเสียดาย
ทุเรียนภูเขาไฟเอกลักษณ์ รสชาติจะเป็นยังไง มัน ไม่หวานมาก กลิ่นไม่ฉุน
ดูนะคะ พูใหญ่ๆ
โตๆเลยนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟของดีเมืองศรีสะเกษนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจอยากลิ้มลอง พรีออเดอร์ไว้เลยนะคะ ต้นเดือนหน้า ต้นเดือนหน้าถึงจะตัดนะคะ
เนี่ยอันนี้เป็นรูปหัวใจเลยอะบัว
ส่วนทุเรียนเราคัดเกรด
อันนี้เป็นรูปหัวใจอะ
คุณภาพนะคะ
เฮ้ย
คุณภาพเลย กรอบนอกนุ่มใน รสชาติของทุเรียนภูเขาไฟคือกลิ่นไม่แรง ไม่หวานมาก แล้วก็จะออกมันๆนะคะ รสชาติจะเป็นเอกลักษณ์เลย
รูปหัวใจเลยบัว
เอ้า เปลือกเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ
มาเจอช็อตเด็ด
ช็อตอะไร
หลังบ้านปอกทุเรียน หนูได้แผล
คือถ่าย
หนูได้แผลเลยนะลุง
เหรอ
เนี่ยเห็นไหม
ไหนอ่ะ โอ้ไกลหัวใจอยู่หรอกไกลอยู่ ไกลอยู่
โอ
เนาะ
้
ไกลอยู่
ย ได้ฝาก
นี่นี่ดูดูของผมนี่แมวกัดนี่ แมวนี่
ปอก
แต่
สองหน่วยได้กินอยู่จักเม็ดก็สามเม็ดมั้ง <laughs>
แล้วแล้วลูกนะมันมีกี่ภูนะ
เนี่ยสองลูกได้แค่นั้นแหละค่ะ
ฮะ
ปอกเมื่อกี้สองลูกได้เท่าที่ลุงเห็นนั่นแหละ
อ๋อเท่าที่อยู่ท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
นั่นคือสองลูกนะคะ
อืมแล้วกลิ่นมันจะไม่เข้าไปในรถเหรอ
โอ้ย ของสอบอีก
น้ำหอมเลยเหรอ
ของสอบก็อดทนเอาละเนาะลุง
อืมเดี๋ยวนะอืม
แต่หนูไม่กล้าทานเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันสิลงยากค่ะ
โอ้ เอาแล้วหลังบ้านทนายเริ่มจะไม่ลดหุ่นเลยนะครับ
ไปวันหนึ่งปอกไปนั่งกินไปนั่งอยู่เด้อ อันตอนตอนกินอะบ่ได้เบิ่งให้เบิ่งแหม
อืม นี่
เอาไม่
อยู่บ้านนี้
ยิ้มทั้งวันละอันนั้นอะ
เหรอ
<laughs>
อยากได้อย่างอื่น
อยากได้จังเลยเหรอ
อยากได้อย่างอื่น
เจ้ายิ้มทั้งวันเลยนะ
เหรอ
ถ้าเอาอันนั้นไปอ่ะ
ผมปกติผมก็อารมณ์ดีอยู่แล้ว ครับรอแล้วครับ ข้างล่างครับ ให้เวลาสามนาทีนะครับ